Hairline ที่ปลูกไปเนี่ยกรอบหน้าสวยชัดมาก สามารถรวบผมตึงได้มั่นใจมากขึ้น รู้สึกเลือกถูกที่มาที่ Medi Hair มันดีมากๆ แปด เดือนแล้วนะคะ ปลูกผมเทคนิค Long Hair เอฟ ยู อี กับคุณหมอเอมไปนะคะ ก็รู้สึกดีมากๆนะคะ แต่ว่ามันจะมีช่วง สามถึงสี่ เดือนแรกที่ผมมันจะ loss ลงไปนะคะ มันก็จะร่วงลงไปเยอะมากๆนะคะ ก็หลายคนอาจจะตกใจ แต่ว่าของเซย่าไม่ตกใจ เพราะว่าเรามีการปรึกษา consult ว่าคุณหมอแล้วคุณหมอก็ได้บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันจะมีการหลุดร่วงไปนะช่วง สี่ เดือนแรก แล้วน้องก็ขึ้นมาจริง ๆ ค่ะ ประมาณเดือนที่ หก เดือนที่ เจ็ด ทีนี้กลายเป็นแบบทีนี้ขึ้น ทีนี้ขึ้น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  hairline ที่ปลูกไปเนี่ยกรอบหน้าสวยชัดมาก สามารถรวบผมตึงได้มั่นใจมากขึ้น ถ้าใครที่รู้สึกว่าลังเล หรือรู้สึกว่าเรามีปัญหาในเรื่องของไม่มั่นใจในเรื่องของกรอบหน้า อย่าตัดสินใจนานมาทำเลยมันดีมากคือมันเป็นธรรมชาติมากๆ ทุกวันนี้เดินออกไปไหนไม่มีใครทราบว่าเราปลูกผมมา ตัวเซย่าเองส่องกระจกอะเรายังไม่มีความรู้สึกเลยว่านี่ฉันปลูกผมมาหรอ รู้สึกเลือกถูกที่มาที่ Medi Hair ที่นี่ดีจริง ๆ ค่ะ